ครับผมตัวนี้ก็จะ เซตค่า Wi-Fi นะครับเราเข้าไปที่โปรแกรมนะครับปึ๊บนี่ โปรแกรมปึ๊บตรงนี้นะครับ โอเคเข้าไปตรงตัว i นะฮะข้าง เดี๋ยว cancel ไปก่อนเข้าไปตัว i นะครับ แล้วก็เข้าไปตัวตัวแรกครับ ตัวนะฮะเข้าไปตัวที่นะฮะใต้เส้นทึบนะตัวแรกครับ ปึ๊บเขาจะถาม รหัส Wi-Fi นะครับ ถามหารหัส Wi-Fi ของของเรานี่แหละครับที่เราใช้อยู่นะครับ เสร็จแล้วเป็นชื่อไพบูลย์นะฮะก็คือเราก็คลิก ตัวนี้ใส่แล้วนะฮะถ้าถ้าเราไม่ใส่ก็จะให้เป็นตัวดอทให้ใส่นะครับก็ เสร็จแล้วก็กดนะฮะโอเคเลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการเซตค่า Wi-Fi นะฮะแล้วก็สามารถถอดสายแลนออกอย่างนี้ได้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเราปิดออกไปก่อนเดี๋ยวเข้ามาใหม่ นะครับเข้ามาใหม่แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ นะฮะ นี่เลยปึ๊บ นี่นะครับนี่ไงฮะเดี๋ยวลองคุยครั้งหนึ่งครับวสองวสอง นะครับเสียงไมค์จะหอนนิดนึงเพราะว่าระบบไมค์นี่เขาจะดีมากนะดูดเสียงได้ดีมากนะครับผม โอเค